สำนึกไม่ทันโพสต์ สสสหัสวัตจากพรรคประชาชน ขอโทษเหยียดหยามทหาร นายสหัสวัตคุ้มคง สสชลบุรีพรรคประชาชน โพสต์เฟซบุ๊กกรณีแสดงความเห็นอย่างดุเดือดเรื่องกองทัพ ระบุว่าจากกรณีความคิดเห็นใน Facebook ส่วนตัวของผม ต่อกรณีไทยกัมพูชา ผมขอสื่อสารกับพี่น้องประชาชนดังนี้ครับ 1. ผมขอโทษสำหรับข้อความที่มีการใช้ภาษาที่รุนแรง และไม่เหมาะสม ซึ่งบั่นทอนกำลังใจของทหารที่ปฏิบัติหน้าที่เสี่ยงชีวิตหน้างาน เพื่อปกป้องประชาชนด้วยมาตรการอย่างเหมาะสม ภายใต้สิทธิอันชอบธรรมในการปกป้องตนเองจากการรุกราน และการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชา 2. ผมมีเจตนาที่อยากจะเห็นการสื่อสารของรัฐบาลที่ชัดเจน รวดเร็ว และเป็นเอกภาพ เพื่อลดความวิตกกังวลของประชาชนจำนวนมาก และเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลที่แม่นยำ และมีการบูรณาการข้อเท็จจริง และความเห็นที่ถูกรายงานจากทุกหน่วยงาน ทั้งกองทัพและหน่วยงานพลเรือน 3. ผมยืนยันว่าผมมีเจตนาอันบริสุทธิ์ที่อยากเห็นรัฐบาลสื่อสารกับพี่น้องประชาชน ให้เข้าใจและสามารถรับมือกับสถานการณ์วิกฤตนี้ได้อย่างทันท่วงที ผมได้ไม่มีเจตนาจะสร้างความเกลียดชัง หรือสร้างความขัดแย้งใด ๆ เพิ่มเติม และขอสนับสนุนรัฐบาลและกองทัพในการดำเนินเพื่อยุติความสูญเสีย รักษาความปลอดภัยของประชาชน และบรรลุเป้าหมายในการกลับสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วที่สุด ผมน้อมรับทุกข้อทักท้วง และทุกความคิดเห็นจากประชาชน และพร้อมรับผิดชอบต่อกระบวนการตรวจสอบภายใน และคำตักเตือนของพรรค ผมขอโทษประชาชนที่ผิดหวังในการแสดงออกของผมในครั้งนี้ และจะนำทุกความเห็นมาพัฒนาการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ต่อไปในฐานะผู้แทนราษฎร ด้วยความเคารพ สหัสวัตคุ้มคง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา นายสหัสวัตคุ้มคง สสชลบุรี พรรคประชาชน ปชน ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า สิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริง และทหารไทยแม่งทำแบบนี้มาตลอดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา สถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่ากองทัพส้นตีนนี่จะไม่ใช่โอกาสนี้สร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง อย่าเชื่อทุกอย่างที่ออกจากกองทัพ นอกจากนี้นายสหัสวัตยังโพสต์อีกด้วยว่า ผ่านมาเกือบ 40 นาที รัฐบาลไม่แถลงควยไรเลย ปล่อยกองทัพคุมข่าวสารข้อมูลทั้งหมด อันนี้เหี้ย อันตรายห่วยแตก